ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไอ้เบิร์ดจะกินดำหรือว่ากินอย่างเจ้าคาปูหรือ
นี่วันนี้บาริสต้า VIP นะครับ จะชงกาแฟให้เรากินนะครับ ร้านของเราอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ ตรงข้ามกับ ศูนย์อุตสาหกรรมทำร่มนะครับเนี่ย ศูนย์ร่มบ่อสร้างนะครับ ตรงข้ามกันเลยนะครับผม ถ้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านของมิสเตอร์มาโก้นะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ เมา
เมาแมงโก้
เมาส์ใช่ไหมครับ Mountain ใช่ไหมครับ อ๋อคือ Mountain นี่แหละครับแต่ว่า Mount Mango
พ่อชงชา
เรียบร้อยครับนี่คั่วเข้มเข้มเท่านั้นเข้มอย่างเดียว ดูสักก่อน เราก็จะกินกับกล้วย เผือก มัน
是一年多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。
เราฟังค่ะ
我没忘记你，忘记我，两明前你都说说，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过两天来看我，你就是一年多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。
เอขอบคุณค่ะ ธรรมชาติโหด จากต่ายวนิดา
มา องนาใจแห้ง ฟ้าดินกลั่นแกล้ง สาปแช่งชาวนา สงสารบิดรมารดา กู้เงินเขามา น้ำตาร่วงริน
โอ้โห สุดยอด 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 ต่ายวนิดาจำกันได้ไหม
ถูกปะถูกปะฮู้เนอะ
เพลงของต่ายใช่ไหมเพลงนี้
อัปเดตเพลงใหม่ รู้ข่าวก่อนใคร กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับ